สบายดี สบายดี สวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้องเนาะ เบิดสุขุสุคนคือเก่า นี่ก็เปิดภาพมาอยู่ขอนแก่น อยู่ห้องพักคือเก่าเนาะพ่อแม่พี่น้องเอ้ย หม่องน้องโมเพิ่นพักหั้นแหละเนาะ มาหาตามลูกสาวก่อน จักอยู่ห้องใดเด้ลูกสาวนี่ นี่ป้าเต้ย อุ๊ย อุ๊ย ตื่นเลย นี่ห้องแม่บ้านเพิ่นเนาะ แม่นบ่ ห้องนี้บ่
แม่อ้วนทันได้ถ่ายคลิป
ฮะ
แม่อ้วนมาถ่ายคลิป
แม่อ้วนมาถ่ายคลิป
แม่อ้วนถ่ายอยู่
ว้าว จ้า สบายดีจ้า สบายเกิน มีบ่ ห้องแม่ก็มีคือกัน อุ้ย อย่าเต้นลูกหละ อย่าดื้อ ไว้สิดื้อ
สบายดีจ้า
สบายเกิน
สบายเกิน บิวสบายดีแล้วลูก
โต๊ะครัวขอมนะลูก
นั่งจับดี นั่งจับดี
บ่ได้เห็นบ่พัดลม
ฮะ
เห็นแต่นี่บ่ที่เจอถิ่มมันนะลูก กล่องมันเลยค่ะ กล่องมันอยู่ใช้กล่องมันน่ะ
แม่แม่
กล่องในรถบ่
แม่แม่
แม่แม่ มันก็บอกอีฉันอยู่ว่าลงไปเอาอยู่ในรถพ่อเตียงเด้อ เบิ่งห้องน้ำกัน เออ ห้องน้ำเจ้าคือใหญ่กว่าห้องน้ำข่อย
เอาห้องน้ำจะน้อยนะ
โอ้ย ช้ำน้องหูหนู หมุนเขาอ่ะ
โอ้ ช่างก็ได้
เอ้า
หมุนเขาอ่ะ
แม่เจ้าเข้าไปเบิ่งว่าไปซื้อ
ว่าห้องเจ้า
ใช้ผักบัวอยู่ใช่ เวลาอาบน้ำแล้วมันออกมาข้างนอกเลย อ๋อ อยู่ฝั่งนี่ มันบ่ได้ม้วนแบบซี่เล่น เป็นแบบเป็นหอมหูนิดหน่อยนี่ แม่น ป้า โอ้ บิว กินได้ ข่อยกินสาหร่ายแล้วอ้วกแตกอ้วกแตนพร้อมค่ะ ไข่แล้ว กิน เอาก็กินยาชะนั่นลงไปด้วยหนึ่ง
ข่อยกินไปสองเม็ดแต่ยาก็ปวดหัว
ปวดแบบเจ็บเนื้อเจ็บตัวเจ็บตุบ
ไปกินก๋วยเตี๋ยวเย็นตาโฟแซ่บเลย
อยู่ไส ข้างล่างนี่
โอ้ โรงพยาบาล
โรงพยาบาล คือไปไกลแท้ บ่ได้ไกลบ่
โรงพยาบาลไกลแท้ ข้ามสะพานไป
ไกลเติบอยู่เนาะบิว
ย่างก็ไกลเติบอยู่
ใครลักมาหา ลักมาหาแม่อ้วนนะ
ประมาณ 7-8 นาที
นี่อยู่ห้องพุ่นพ่อเตียงให้บ่ ให้แบบใด บ่แม่น เจนบ่จะให้ นุกแล้วว่าห้อง คือหมูน้อย
ไปแม่
<laughs> ว่าสิ
พ่อเตียงว่าเว้านะลูก
ไปแม่
พ่อเตียงไล่ไปไสลูก
ไล่ไปไส
ไป ไป
ระวังรอพ่อเตียงกับไอ้เมฆเอ้ยโม
พ่อเตียง พ่อเตียงไล่จังได
ไล่จังได
เตียงให้
ให้แบบไหน
ให้แบบไหน
ใหญ่ไปอ่ะ
ฉันบ่จ้ะ
ว่าพอเตียงบอกว่าให้ไปหาไผ พอเตียงว่าไปรอดไปอยุ่ไม่อ้วนใช่ปะ
เออ
โดยแล้วว่ะ
เอ้ยโอ้มันหนักแตงโม
ตัวขี้ดื้อเนาะ
ลองเพลงลองเพลง
โอ้ มันหนักแตงโอ้
ตัวบ่ได้อยู่ซื่อ
ใช่ไหมเปิ้ลแม่ส้มให้นะ
โอ้มันหนักแตงโอ้
แซ่บบ่ลูกแซ่บบ่
น้ำเผาน้ำเอ๊ะ น้ำเผาน้ำเอ๊ะน้ำเผาน้ำเอ๊ะ
อืม
ๆเลี้ยงเขาย่างไปบ่
อืม
เตียง
ขี่รถเอาว่าย่างบ่
เอาคือเห็นรถจอดเลย
ก็ว่าย่างไปจ้ะค่ะ
ย่างไปแล้วเนาะย่านแบบรถผ่านอ้อมไกล
ได้มามันใกล้ อ่า
ใช่
ย่านย่างไป
ตามสะพานไปติ
มันคืออะไร
ร้านบ่มีการ์ตูนได้หรอก
โอ้
มันห้องแม่แม่เปิดไปอยู่การ์ตูนกินนี่
บ่เบิ่งก็ย่านเนาะ
มันอยู่ช่องอย่างสักอย่างช่อง 26 เหรอ
อาแตงโม
มันบ่มีได้หรอก
โอ้ ชอบ แม่เปิดการ์ตูนได้อยู่
เออ
อืม
ไปสิไปเบิ่งห้องเจ้าบ่ อันนี้บ่มีการ์ตูน
ว้าว
หืม
มามี่
ปวดหัวแล้วตื่น
เออแต่นี่บ่มีโต๊ะแป้งเนาะอันโต๊ะอันนั้นเนาะโต๊ะเฮาแต่งหน้าเนาะ
บ่มี
อันนี้มีแต่แว่น มีแต่กระจก เด้นะให้ยายนะซักเสื้อผ้าให้ไหมวะ
หืม
จ้างยายซักเสื้อผ้าให้
หืม
โอ้โอ้
เอาไว้เมื่อซักเองก็ได้อยู่
แตงโม โอ้ แตงโม โอ้ แตงโม
ว่า
โอ้
สิเมื่อ
มันชอบโอ้
ว่าสิเมื่อแหละ
โอ้ย
น้ำหอมน้ำหอม
คักบ่ลูกคักบ่ โอ้ย3 โมงเลย4 โมงเลย
หืม
3 โมงครึ่ง4 โมงเลยเพิ่นสิได้เมื่อบ่
เอาบ่ได้เมื่อกะ
ไป
เมื่อบ่อื่นแล้วยา
อุ้ย จะมีเสือเรือบ่
เจ็บไหน
เบิดแล้วก็ชุดสุดท้ายเลยนี่ ขาสั้น บิว คักว่ามาเที่ยวกรุงเทพมันโด
ครับ
ดื้อบ่ไผดื้อยกมือ
อ้ายล่ะคลิปจะดีดมากเนี่ยแต่ยังน้อยๆนะ
เออ
บ่หล่นประกบตัว
อยาก
คือดิ้งหน่อยนี่
บ่
อยากบ้าง
นี่เบิ่งคลิปเมื่อคืนนี่ พอเตียงเจ้าน่ะถ่ายรูปกับบ่ส่งให้กันจักเทื่อ
บ่มือหน่อยก็ได้
ถ่ายวัตถุลูกหักบ่ แม่นหมาน้อยได้นะ
จักปีฮอดปีแล้วบ่
โอ้ดีก็แต่น้อย
เออขวบมันเบิ่งดูหน่อยหั่นน่ะ ฮอดปีบ่ตอนนี้
บ่ฮอดดอก
เบิ่ง2 ปีแล้วจ้า
บ่ว่าอันอีวิวหั้นนะบ่ฮอดปีหั้นนะ
อ่าแต่ว่า2 ปีที่ผ่านมา
น้อยน้อยว่าจะมีวาสนาจ้ะ
ประมาณ7-8 เดือนใช่ป่ะ
บางเทื่อก็บ่
8-9 เดือนเลยนะ
บางเทื่อก็บ่ซ้ำมันยังบ่ได้นั่ง อุ้ยอุ้ยกูสั่งได้อีหมาน้อยนี่เนาะ โอ้ มากอกใส่หัวมัน เนี่ย มันเป็นตาซังแท้นี่ อ้าว แน่ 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 ความมันขี้ดื้อนะ มันขี้ดื้อแต่น้อยๆ มึงแน่ มึงแน่
เดี๋ยวกินปากเป็น เป็นพ่อแม่พี่น้องเอ้ย อยู่ในห้องพ่อนอนนั่นจนบ่ได้หยุดเด้
ปากเป็นไข้อยู่ดอก ผัดหมู่เว้าผัดเอาจอบมากวบปาก เว้าเป็นลายวะ
อุ้ย เว้าแท้เว้าว่า เว้าเกินความเด็ก เว้าแบบเกินเด็กน้อยอีกซ้ำ พ่อแม่พี่น้องเอ้ย
คนอีสาน
อ๋อ เหื่อแตกเลย กินนั่นกิน ออกแล้วก็คักอยู่เนาะ
วันนั่งหยอกอีหล่า แม่นบ่
แม่นบ่บิว เที่ยวกะม่วนอยู่ แต่รู้สึกมันบ่สำบายในกระโตเนาะ ไปไกล
บิวน้อย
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 บิวน้อยตุ้ย ฮับตุ้ยอะเลียหาบิว บิวตุ้ย
อ่ะ แม่ตู้ถามว่ากินแล้วบ่ข้าว แม่ตู้โทรมาพะ บ่ เป็นหยังคือบ่กิน
บิวตุ้ย
ยันตุ้ยบ่ เออ ยันตุ้ยหั่นนะ ไปยันตุ้ยคือแม่อ้วนบ่ หั่นนะ ตอนนั้นพอ
เจียงไม่ไหว
ยังไม่ไหว
อันนี้ก็นอนน้อยเด่น
หัวสีร้อนๆ ติ
ไม่อ้วน ไม่อ้วนก็ไม่ไหว
นี่ อันนี้ก็หมาน้อย อันนี้ก็เขาผูกใส่นี่ เขาผูกใส่เอว
เราไปขึ้นไปก่อนนะจ๊ะ เราไปขึ้นเธอบ่
คือมันทำในบ้าน
เอาก็มันโฆษณาอยู่
กดข้ามกันได้เฮ้ย บิว อย่ากดข้ามแม่นะ แม่ยังบ่ได้เงินเลย
กดข้ามบ่
บ่เห็นหรอก ได้ 16 เหรียญหนึ่ง ได้น้อยมาก 16 เหรียญ
ฮะ
ได้ 16 เหรียญหนึ่ง
อีหล่าสิกดข้ามบ่
รออะไรลูก
รอ
เอาลงแข่งนะ ไผสิยกไปซั่น
ลง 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 โน โน ไป
นี่ เอามาอีกแล้ว สองเด้ง
สองชั้น
มันก็ได้สองอันอยู่บ่นี่เนาะ
บ่
สองชั้น
เอ้ยหมูบ่ได้แม่น เอ้ยหมูบ่ได้แม่นสั่นไปนำบ่
ฮะ
แม่นสั่นเอ้ยหมูบ่
อันเด้ อ๋อ อยู่นะ อยู่นะ
นะบ่
อุ้ย อันนี้คลิปแม่อ้วนนี่หว่า
แม่นอาได้กับโทรศัพท์นะ เพิ่นมาพี้เพิ่นบ่ค่อยได้หลิ้นโทรศัพท์เด้ อยู่บ้านน่ะแม่ตู้เพิ่นสิลอยให้เบิ่ง
อยู่บ่นิ่งดิ
นอกจากแบบว่าอัน นั่งกินข้าวกินน้ำให้เพิ่นเบิ่งหน่อยนึง
ห่วย
ให้ได้เบิ่งได้ก็มอดให้แล้วบัดนี้
จะเบิ่งวิวน้อย
เบิ่งกว่านี่ นี่ นี่ ตุ้ยให้กว่าหยัง
เออ เพิ่นให้เลยใช่พี่ โอ้ บิว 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 ห้องแม่อ้วนบ่มีเนาะ
อีหยังพี่ปุ้ยนะ ช่างบ่มีในห้องน้ำน่ะ
อะไรห้องน่ะ ห้องแม่ใบมันมีอยู่กงๆ อยู่หั่นเลยเนาะ
ถ้าให้ก็ออกมาเลย
ห้องข่อยมีระเบียง มีอันเปิดประตูออกไป
บ่ นี่ข่อยกะนี่ นี่ สิดึงอันนี้ขึ้นแล้วข่อยก็สิอุ้มโยนลงไป มันก็กินพุ่ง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 ไงพุ่งไงพุ่งไงพุ่งไงไม่
เบิดได้หมากแตงโมนะ
โอ้ หมากแตง
โอ้
บิว บิว ร้องเพลงน่ะ อยากไปนั่นดู
อยากไปโลตัส ไปทำไม ไปทำไม
อยากไปพิชี
ไปทำไม ไปทำไม
อยากไป อยากไป จะไปกินไก่ KFC
มันเป็นมาได้ KFC นะ
กินหรือยัง
กินหรือยัง กินหรือยัง
เธอจะกินไหม
กินจ้า
เจ้าสิบ่คันบ่ลูก ในตุ่มเพิ่นคือยุงขบนี่แหละ จะยุงขบบ่ด้วย
อยากไปโลตัส
ไปทำไม ไปทำไม
อยากไปบิ๊กซี
ไปทำไม ไปทำไม
อีหล่าก็เว้าดังๆ นะ
ไปกินไก่
ไม่แม่น
ไม่แม่น <laughs> ไอ้หล่าร้องวันนี้ หล่าร้องแจ้ง หนึ่ง สอง สาม
อยากไปโลตัส
ไปทำไม ไปทำไม
อยากไปบิ๊กซี
ไปทำไม ไปทำไม
อยากไป อยากไป KFC
ไม่แม่น
แม่น
ปัดเพิ่นไม่แม่น แม่นเหรอ ไม่แม่น
ไม่ใช่เลย บอกอยู่
ไม่แม่นเลย บอกว่าไผมัดผมหันแม่อ้วนงามบ่งาม แม่ใบมัดให้ตอนนั้นงามบ่ บ่งาม
แม่นบ่
หัวฟู
เอ้ย อย่าได้ปาดนี่จ้ะ
แม่นบ่ล่ะ
มื้อนอนนำแม่อ้วนเด้อ เด้อ เมือบ้านเด้อ
ดิบงามๆ เลย
มื้อนอนนำแม่อ้วนเด้อ เมือบ้านนี่เด้อ
ไปบ่ มื้อนอนนำแม่อ้วนเนาะ
เด้อ ถิ่มลงถือผ้าไปให้ลูก
อย่ากินนะ
มาถิ่มถังยาเด้อ เด้อ แม่ตู้ให้เด้อ
ตู้หยัง
ตู้ซักผ้าเด้ ยายให้เด้
ยายหยัง
ยายซักผ้า ยายแม่บ้าน
ถามค่ะ ถามแน่แต่ยายนะ
เฮ็ด อย่าเฮ็ดแข่งนะ ไปสิดื้อ กัดขาหมูได้นี่
กินไหม
กิน
ไม่กิน ไม่อยาก
กิน กินขาหมู อยากกินข้าวขาหมู
ไหม
ไม่กินอันนี้อยากกินข้าวขาหมูนี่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 ข้าวขาหมู
อันแอปเปิลเนาะเขาโยกลงมามันฮ้อนเด้เพราะว่ามัน
เนี่ยเนี่ยเนี่ย นี่
มัน
แดด
นี่
ซ้ำบ่มันซ้ำ
เด้
เนี่ยอันนี้
อยู่บ่
มันเริ่มแล้ว
นี่
อันนางดิวอ่ะ
นี่นี่อันนี้
นางดิวจับอุ้ย
อันนี้
ฮ้อนแท้นี่เพิ่นว่า
ก็ตากแดดเนาะ
ฮ้อนแท้นี่เพิ่นว่า
นี่นี่
อยากกินขาหมู
กิน
กินได้บ่
กินได้
เอามีดมา
บ่
เอ้าไม่อ้วนเอามีดมาเลย
บ่ให้ยางบ่ได้
ก็ดีเลยย่างบ่ได้จังบ่ได้แรงจับเอา
อืม
โน่
ไล่จับแต่เจ้าที่
ถ้าพ่อไม่ทำนี่
ไม่กินขาเฮากิน
เอากินแม่กินนะเจ้าย่างบ่ได้ได้จ้ะ
กิน
กิน
กินยังยางบ่ได้แล้วกินเบิดละ
กินบ่
แม่แม่
เที่ยวทะเลม่วนบ่
กินกินกับเขาอยู่
กินข้าวใช่ข้าวบ่นี่
โอ้ย
เนี่ยเขา
ใจ
มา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 นี่แม่สิกิน แม่สิกัดเอามันเบิดนี่
ไอ้คนละขารถไม่อ้วนเฮา
มา
ฉีกรถคืออันอึ่งมีไข่นี่
กัดได้กัดได้
เอามีดเอามีดดีกว่าเอามีดดีกว่า
อะไรบ่ แหนเลยบ่ อะไร
เอามีดเอามีด
เอาตัวให้กันแหน ไอ้กินบ่ กินมองใดมันก่อน
เมมเบิดสามกล่อง
กินตรงไหน ตรงนี้เหรอ
กินดำปื้อๆเลย
ทำไมมันดำปื้อๆอย่างเงี้ย
มากรุงเทพยังไม่ออกเลย
กินตรงนี้เหรอ ทำไมมันแหล่ปื้อๆอย่างเงี้ย
มันไม่แด
มันไม่แหล่เหรออันนี้ทำไมมันแหล่อะ ฮะทำไมมันแหล่ปื้อๆนี่นะ
กินกิน
เกือบจะในรถแล้วเนาะบิวเนาะ
กินอะไรบ่ให้ไม่วันกินเลยบ่
เลย
อย่าให้ได้ ไม่วันกินได้
เอามีดมา เอาดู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 ด้วย เฮ้ยยังไม่ได้ดูมันอุ้ยยังนี่
กัดได้ กัดนี่ได้
ซุปเปอร์ตีนไก่แล้วว่ะนี่
ซุปเปอร์ตีนตีนแหละ
กิน
อะไร
เออ
อย่าให้ได้
เออ
อะไรได้
เออ
เอาออกยัง เอาออกยังอย่าตำท้องแม่นะ
นอนนั่น ควงที่เพิ่นนอนนะ
โตให้หมูกินเนาะ
เอากินนี้
บ่อยากอันนี้นะ
อย่างนี้
อีหลาจะ เอออยากกินนั่นแหละ
เอามีดเอามีดมามีดให้
เนาะ ตลอดมึง พูดหนากู
ตลอดมึง
เบิ่งให้บ่หนาแม่บาทนี่
ไปสิบ่
นี่
ป้าวันนี้ป้าไม่อ้วนบันเห็นบ่เดือดนะ
นี่เห็นบ่นี่ เป็นห้อยเลยโอ้
เห็นบ่ อู้เป็นลม แน่อ้วนตายดุ
เห็นบ่นี่หน้าไม่ว่าเป็นห้อยเลยพูดนี่ โอ้โอ้โอ้เป็นลม
มินเขียวเมง
เห็นบ่นี่ มันแมงอันมันเจ็บได้นี่
ขอโทษไม่อ้วนก่อนขอโทษ
ขอโทษ
นี่ล่ะพูดหนาไม่อ้วน
ขอโทษเลยเหี้ย
อย่าเฝ้าสิเป็นลมนี่
ใช่เหรอ
แปรงฟันแล้วเฉยเลย
เออ เห็นบ่ล่ะ
ฉีกบ่
มันบาดบ่ล่ะ
ฉีกบ่
บาดบ่ล่ะ
จ้ะ
<laughs> มีเดือดป่ะมีบ่เดือดนะ
กินกินกิน
บ่บ่กินแหละกินก็หน้าแหกย้อนนี่
อ่ะ
บ่
เอ้า
เอา
บ่
เอา
บ่กิน
เอา
บ่อยาก
เอา
บ่ผัดกันกินแล้วมันคูดหน้ากัน
พอเตียงมาใช้ก็บิวบ่ เอาเอาเดี๋ยวนี้บ่มี Wi-Fi ให้เนาะ
<laughs> เห็นว่าหน้าบาดบ่ล่ะ บาดบ่ล่ะ ฮะ บาดบ่
เอาฉีกให้
บ่ฉีกดิ
เฮ้ย
เห็นบ่ตัวขูดหน้ากันนะ
อุ้ย
ฉีกแล้ว
มื้ออื่นบ่คือสิมาแรงเนาะบิวเดินทางฝนสิตกจังคือสิมันมืดหรือวันค่ำบ่
เข้าเร็ว
ชวนพ่อไปกรุงเทพบ่
อ่ะ เลื่อนอย่างนอนเลย
อยากนอน
มานอนก็จะแจ้งแล้ว
มันค่ำอีกแล้ว
ถ้าที่ค่ำเลยสินอน
ค่ำมันมืดแล้ว
ห้องน้องโมแล้วต่อเลยเด้
หืม
เราเช้าอีกมื้อนี้เลย
ตอนแรกนี่บ่ อืม
ยังเหลือแต่ห้องบ่เตียง
เอาไอ้เมฆ
เออ
เดี๋ยวถือผ้าไปด้วยลูกถือผ้าไปตู้เลย
ไปเยอะ
เอาไปไปไป
จะผ่านตัวเหรอ
เอาไปทางยาไปลูกหล่ะไป ไปไปคนหูเลยในบิวตี้เก่งก็อย่างนี้
วันนี้
โดย
ชวนพ่อจะไปห่างอันนั้นนะวิว
ห่างได้เฮ้ย
ห่างเข้าไปมื้อนั้นนะ ยังวะเขาห้อง
เอามันยัง
แมคโครบ่หรือเซ็นทรัล
ท่าน
ล้างมือ
เชิญท่านคนแก่นะ
ล้างมือไหม
บอบอบอไม่ล้างค่ะไม่ล้างค่ะ
อยากไปเบิ่ง
บอกมาเริ่มออกมาแล้วของน้ำเลยเด้อ
อยากไปเบิ่งเลย
เยอะ
พาไปก่อน
เยอะ
โอ๊ย บ่เฮาขึ้นชั้นสูงเนี่ยเสื้อผ้ามันบ่มีตัวที่แบบว่าราคาแบบ พอพังอะนะ ไทยข้างล่างอาจจะมีอยู่บ่จักล่างสุด
สันจีเนาะ
อืม แล้วเฮาขึ้นมายามใดบ่
ขึ้นแต่ชั้นห้าชั้นรูๆดิ
ชั้นแบบ ดูๆแบบป้าเด้อสินค้าแต่ละอย่าง มีเงินหลักแสนมันจับสินค้าแม่นบ่ได้
ตัวนั้นไปแล้ว
ไม่สิกล้าจับเนาะ
แม่น
เพิ่นก็ได้ขายเนาะเว้ย
จากบังก็จะทัด
ไม่ขายแล้วผู้รวยก็มีเนาะคือจนคือเฮานี่ก็
จากบังคตุน เขาอยากบังคตุน
ฮะ จนคือเฮานี่ก็ได้แต่ผู้เดียวเบิ่งหั้นแหละแต่ว่ามันก็เว้าง่ายๆเนาะก็บ่ได้งามได้ซะเฮา
กระตุ้นบ่ลูก
แม่แม่แม่เปิดไปดู
แต่ว่ามันเป็นของแบรนด์เอาแม่เอาแม่ตาแม่นี่บ๊ายบายกันบ๊ายบายเพื่อนกัน
แม่เปิดไปดูบ่ บ๊ายบาย
ไปเสร็จไปบ๊ายบายเอาแม่เอาแม่ตาแม่นี่
ล็อกห้องไว้อ้วนนะ
เอาแม่ตาแม่นี่
โอเค
กดห้องล็อกให้แม่อ้วนเลยเด้อ
ถือเอานั่นตัวแล้วเสียบนั่นตัว
เราออกไปแล้ว กดล็อกให้
ตกข้างในได้ลูก
กดล็อกห้องนี้แน่
ล็อกให้ยังหรือไพ่สีปั๊มแล้วบ่ พอได้ลูกเด้อ ห้องไอ้เมฆจะห้องใดห้องติดกัน ใช่ห้องอะไรลูก โอเค
ไม่เปิดไม่อยู่
แม่น โอเค
ไม่เปิดไม่อยู่
เนื้อกระตุ้นเนอะ คักว่ะ
คือวันนี้เสียง
อาแม่มอนไว้ เอาสบายดีปะลุงกระดูกลาละ
มันไม่ไง
มอนไว้ไม่ได้ละบ่ได้มาเบิ่งกินนี่แม่สิเร่งเสียงให้อ่ะสบายดีปะลุงก่อนใช่แม่สิเร่งเสียงให้นี่
สวัสดีป้าดุง
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
บ๊ายบายค่ะ
บ๊ายบาย